สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้พบกับ Talk to You by KruAm กันอีกครั้งนะคะ วันนี้ KruAm มีหัวข้อดีๆมานำเสนอค่ะ คือเรื่องของข้อตกลง หรืออนุสัญญาที่เกี่ยวข้องกับสิ่งแวดล้อมของโลกนะคะ ไปชมกันเลยค่ะ สำหรับข้อตกลงหรืออนุสัญญาที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของโลกนะคะ มีมากมาย เช่น การเปลี่ยนแปลงของป่าไม้ สัตว์ป่า พืชพันธุ์ธรรมชาติ หรือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศเป็นต้นค่ะ สิ่งที่เราจะเจอในการทำข้อสอบภูมิศาสตร์นะคะ หรืออนุสัญญาที่สำคัญเนี่ยมีดังต่อไปนี้ค่ะ 1. พิธีสารเกียวโต มีมติเห็นชอบเมื่อวันที่ 11 ธันวาคม 1997 ในเกียวโต ประเทศญี่ปุ่น และมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 2505 สำหรับเป้าหมายของพิธีสารเกียวโตนะคะ คือการให้กลุ่มประเทศอุตสาหกรรมตามภาคผนวกที่ 1 ลดปริมาณการปล่อยแก๊สเรือนกระจก ซึ่งแก๊สเรือนกระจกนักเรียนก็น่าจะทราบนะคะว่าประกอบด้วยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ ก๊าซมีเทน เป็นต้นค่ะ แล้วก็กลุ่มก๊าซในส่วนของไฮโดรฟลูออโรคาร์บอนนะคะ ให้มีปริมาณลดลงเมื่อเทียบกับปีพ.ศ. 2533 ค่ะ โดยมีเป้าหมายว่าในปีพ.ศ. 2553 นั้น จะต้องมีปริมาณลดลงถึง 5.2% ค่ะ สำหรับเมื่อสักครู่นี้นะคะ ครูเชื่อว่านักเรียนน่าจะได้ยินคำว่ากลุ่มประเทศอุตสาหกรรมตามภาคผนวกที่ 1 นั่นก็คือกลุ่มประเทศอุตสาหกรรมยกตัวอย่างเช่นสหภาพยุโรปค่ะ รัสเซีย ญี่ปุ่น เป็นต้นค่ะ ประเทศในภาคอุตสาหกรรมนะคะ โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะให้สัตยาบันแล้วนะคะ แต่ก็ยังคงมีบางประเทศค่ะที่ไม่ลงนามในสัญญา แล้วก็ไม่ให้สัตยาบันด้วยค่ะ ยกตัวอย่างเช่นสหรัฐอเมริกา แล้วก็ออสเตรเลียค่ะ ซึ่งทำให้เป็นที่วิตกกันว่านะคะ การดำเนินการดังกล่าวเนี่ยอาจจะไม่ได้ผลนะคะ เนื่องมาจากประเทศที่ปล่อยแก๊สเรือนกระจกมากที่สุดอย่างสหรัฐอเมริกานั้นนะคะ ไม่มีทีท่าเลยค่ะว่าสภาคองเกรสเนี่ยจะให้สัตยาบัน โดยเขาให้เหตุผลว่าอาจจะมีการกระทบต่อภาคอุตสาหกรรมของประเทศของเขาได้ค่ะ ปัจจุบันนะคะ พิธีสารเกียวโตเนี่ยมีผู้ให้สัตยาบันถึง 191 ประเทศค่ะ แล้วก็มีผู้ลงนามเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ 83 ประเทศค่ะ 2 ค่ะ ไซเตส อนุสัญญาว่าด้วยการค้าระหว่างประเทศนะคะ ซึ่งชนิดสัตว์ป่าและพืชป่าที่ใกล้จะสูญพันธุ์ค่ะ หรือเราเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าอนุสัญญาวอชิงตันค่ะ อนุสัญญาไซเตสนะคะ มีผลบังคับใช้เมื่อเดือนกรกฎาคม ปีค.ศ. 1975 ค่ะ โดยมีสำนักงานเลขาธิการไซเตสนะคะ ตั้งอยู่ที่กรุงเจนีวา ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ค่ะ โดยเป้าหมายของไซเตสนะคะ คือการอนุรักษ์ทรัพยากรป่าไม้ พืชที่ใกล้จะสูญพันธุ์หรือถูกคุกคามค่ะ ทำให้ปริมาณนั้นลดลงจนอาจเป็นเหตุให้เกิดการสูญพันธุ์ได้นะคะ วิธีการอนุรักษ์ของไซเตสนะคะ จะใช้กระบวนการคือการสร้างเครือข่ายทั่วโลกค่ะ ในการควบคุมการค้าระหว่างประเทศ ทั้งในส่วนของสัตว์ป่า พืชป่า และผลิตภัณฑ์ต่างๆค่ะ ไซเตสไม่ควบคุมการค้าภายในประเทศนะคะสำหรับชนิดพันธุ์ในท้องถิ่นค่ะ ปัจจุบันนะคะมีประเทศสมาชิกทั้งหมด 180 ประเทศทั่วโลกค่ะสำหรับประเทศไทยเองนะคะ เข้าร่วมเป็นลำดับที่ 77 ค่ะ ซึ่งในปัจจุบันค่ะ อนุสัญญาไซเตสนะคะ ได้ให้การคุ้มครองแก่สัตว์และก็พืชนะคะ มากกว่า 30,000 ชนิดค่ะ ตั้งแต่เสือโคร่ง ช้างป่า ไปจนถึงไม้มะฮอกกานีแล้วก็กล้วยไม้ค่ะ ด้วยการกำหนดรายชื่อสัตว์ป่าและพืชเหล่านี้นะคะ ลงไปในบัญชีไซเตสค่ะ 3 ค่ะ อนุสัญญาแรมซาหรืออนุสัญญาที่ว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศนะคะ ได้มีการรับรองจากประเทศต่างๆ ที่มีการเข้าร่วมการประชุมที่เมืองแรมซาประเทศอิหร่าน เมื่อวันที่ 2 กุมภาพันธ์ 1971 และมีผลบังคับใช้เมื่อวันที่ 21 ธันวาคม 1975 ค่ะสำหรับเป้าหมายของอนุสัญญาในส่วนของอนุสัญญาแรมซานะคะ เน้นการอนุรักษ์เพื่อการใช้พื้นที่ชุ่มน้ำอย่างยั่งยืนค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เพื่อการสกัดกั้นหรือการยับยั้งการบุกรุกเข้าครอบครอง หรือการทำให้ปริมาณของพื้นที่ชุ่มน้ำนั้นมีปริมาณที่ลดลงนะคะ ทั้งในปัจจุบันและในอนาคตค่ะ เป็นการรับรู้และการรับรองในเรื่องของความสำคัญพื้นฐานของพื้นที่ชุ่มน้ำในหน้าที่ทางนิเวศวิทยาค่ะ เห็นประโยชน์ถึงทางเศรษฐกิจ วัฒนธรรม วิทยาศาสตร์ ตลอดจนคุณค่าของกิจกรรมนันทนาการที่เกี่ยวข้องกับพื้นที่ชุ่มน้ำด้วยค่ะ ในส่วนของประเทศไทยนะคะ ได้เข้าร่วมภาคีอนุสัญญาว่าด้วยพื้นที่ชุ่มน้ำเป็นลำดับที่ 110 ค่ะ ซึ่งการเข้าร่วมเป็นภาคีพื้นที่ชุ่มน้ำได้นั้นนะคะจำเป็นที่จะต้องให้สมาชิกเสนอพื้นที่ชุ่มน้ำ1แห่งค่ะ ที่เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำที่มีความสำคัญระหว่างประเทศค่ะ ประเทศไทยเองจึงได้เสนอพุควนขี้เสียนนะคะ ในเขตห้ามล่าสัตว์ป่าทะเลน้อยจังหวัดพัทลุง เป็นเขตพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญระหว่างประเทศค่ะ และถือได้ว่าเป็นแรมซาไซต์แห่งแรกของประเทศไทยค่ะ และเป็นลำดับที่ 948 ของโลกค่ะ 4. อนุสัญญาบาเซล หรือชื่อเต็มๆคือ อนุสัญญาบาเซลว่าด้วยการควบคุมการเคลื่อนย้ายข้ามแดน และการกำจัดซึ่งของเสียอันตราย มีการประชุมที่เมืองบาเซล ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ อนุสัญญาเริ่มลงนามในวันที่ 22 มีนาคม 1989 มีผลบังคับใช้ตั้งแต่วันที่ 5 พฤษภาคม 1992 อนุสัญญาบาเซลนะคะ เป็นอนุสัญญาระดับนานาชาติค่ะ ว่าด้วยการกำจัดการเคลื่อนย้ายของเสียระหว่างประเทศ โดยเฉพาะจากประเทศกำลังพัฒนาไปยังประเทศด้อยพัฒนาค่ะ จุดมุ่งหมายคือการลดปริมาณสารพิษที่เกิดจากของเสียหรือว่าขยะนั่นเองค่ะ ประเด็นสุดท้ายนะคะที่เราจะพูดถึงกันในวันนี้ นั่นก็คืออนุสัญญาเวียนนาค่ะ และพิธีสารมอนทรีออนค่ะ เป็นข้อตกลงระหว่างประเทศนะคะ ที่สืบเนื่องมาจากความวิตกกังวลเกี่ยวกับปัญหาโอโซนของโลกค่ะ ที่ถูกทำลาย ซึ่งเป็นผลมาจากการใช้สารที่มีตัวทำลายชั้นโอโซนในกิจกรรมต่างๆค่ะ สำหรับอนุสัญญาเวียนนานะคะ คือการป้องกันชั้นโอโซนในบรรยากาศไม่ให้ถูกทำลายค่ะ และร่วมมือกันแก้ไขปัญหาสิ่งแวดล้อมที่เกิดจากรูโหว่ของชั้นโอโซนค่ะ โดยสนับสนุนให้เกิดการวิจัย และความร่วมมือในการแลกเปลี่ยนข่าวสารระหว่างประเทศต่างๆ นอกจากนี้อนุสัญญายังประกอบด้วยข้อตกลงระหว่างประเทศ ที่จะลดและเลิกการใช้สารเคมีที่ก่อให้เกิดการทำลายชั้นโอโซนอีกด้วยค่ะ พิธีสารมอนทรีออนนะคะ เริ่มใช้บังคับตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 1989 ค่ะ คือสนธิสัญญาสากลที่กำหนดขึ้นเพื่อควบคุม ยับยั้ง และรณรงค์ให้ลดการผลิตและการใช้สารทำลายชั้นบรรยากาศโอโซน เพื่อรักษาชั้นบรรยากาศโอโซนที่เริ่มจะสูญสลายไปเนื่องจากการใช้สารเหล่านี้ค่ะ โดยที่สนธิสัญญานี้นะคะ จะมุ่งไปที่การกำจัดการใช้สารในกลุ่มของประกอบประเภทไฮโดรคาร์บอน ฮาโลเจน ซึ่งพบว่ามีส่วนสำคัญในการทำลายชั้นบรรยากาศโอโซนค่ะ โดยการทำลายชั้นโอโซนทั้งหมดนี้นะคะ จะมีส่วนผสมของคลอรีน โบรมีนประกอบอยู่ด้วยค่ะ ในขณะที่สารที่ประกอบด้วยฟลูออรีนเท่านั้นค่ะ ที่จะไม่ทำลายชั้นโอโซนค่ะ จะเห็นได้ว่านะคะ ชั้นโอโซนเนี่ยมีความสำคัญต่อโลกของเราอย่างมากนะคะ เพราะเป็นเกราะป้องกันรังสีที่อันตรายจากดวงอาทิตย์ค่ะ ดังนั้นเรามาช่วยโลกของเรากันนะคะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับข้อตกลงและก็อนุสัญญาที่เกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมของโลกตอนที่ 1 นะคะ ยังไงก็ฝากกดติดตามช่อง Talk to You by KruAm นะคะ แล้วก็กดไลค์กดเป็นกำลังใจให้กับคลิปวิดีโอนี้ด้วยนะคะ